เอ๊ะแต่เจ้าเมืองเขาคิดยังไง
นั่นสิครับ
มันมันต้องอยู่ที่เจ้าเมืองด้วยเจ้าภาพ
อันนี้จะอยู่ที่ผู้ว่า
ถ้าเจ้าภาพไม่เชิญไปไม่เรียกร้องไปและไปเองนี่ก็ต้องถือว่าใช้บัตรสกอะไร
ส่วนพิเศษ
เออตอนนี้การไปทำเช่นนั้นอย่างนั้นเนี่ยเดิมก็จะใช้พิธีพราหมณ์ไม่ใช้พวกขมังเวทใช้พิธีพราหมณ์สร้างสิริมงคลทีนี้เณรแอร์นี่มันมีคดีก็เยอะ
บ้านเมือง ใช่ครับ
ข่มขืนเด็กก็มีอะไรก็มีลวนลามอะไร
คือเป็นคนที่เคยมีแบ็คลิสต์ติดตัวอยู่แล้วและเราทราบกันหน้าภาพข่าวว่าประวัติต่างๆของท่านนี่
อ่าใช่ เขาเขาถ้าพูดตามจริงอะนะ
ครับ
ถ้าระดับผู้บริหารระดับเจ้าเมืองอะ
ครับ
สมองจะไม่ติดเครื่องกรองเลยหรือว่า <laughs> เชิญคนเอาคนที่มีคดีไปทำอย่างนั้นได้ไงไม่
อ่าภาพติดตาเราคือเป็นเรื่องของมนต์ดำ
ใช่
ขมังเวท
ใช่
นะฮะ และการเปิดเมืองเนี่ยมันคือพิธีอันศักดิ์สิทธิ์
เปิดเมืองเนี่ยเขาจะดั้งเดิมโบราณเขาจะต้องใช้เรียกพราหมณ์อย่างน้อยแล้วก็พระสวดชยันโตอะไรก็ว่าไปแต่แบบนี้น่าจะเป็นจังหวัดแรกของประเทศไทยเพราะนั้นจึงรับกระหน่ำกระสุนตกเป็นจังหวัดที่ผู้ว่าโดนกระสุนตก
ใช่ไหมหลวงพ่อ อืม ครับ รับกระแสไปเลย
เห็นรู้สึกสื่อเล่นกันพรึบเลย
ใช่ครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าเต็มสื่อออนไลน์เลย
ใช่
อย่างนี้นี่ ชาวบ้านชาวเมืองเขาจะรู้สึกยังไงบ้างครับอาจารย์
มันก็มีสองพวกอะชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยนะ
แต่สุรินทร์นี่เขาว่าถิ่นนั้นนี่มีของ
ใช่
เราจะรู้กันอยู่แล้ว
และยังรู้สึกเณรแอร์เป็นคนที่สุรินทร์หรือเปล่า
น่าจะสุรินทร์ใช่ครับ
น่าจะคนแถวๆนั้นแหละ ปรากฏว่าพื้นฐานของคนไทยเนี่ยนะไอ้เรื่อง อิทธิปาฏิหาริย์ลึกลับมนต์ดำมันฝังใจคนไทยมานานเพราะนั้นจะไปบอกว่าเกลียดทั้งหมดคงไม่มี
ครับ อืม
คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อเชื่อว่างานเนี้ยก็มีคนให้ท้าย
มีทั้งรัก
นะ
และไม่ชอบ
ไม่เชื่อ
ก็ต่างคนต่างเรียกได้ว่า
แต่ว่าความเหมาะในบรรยากาศในฐานะ ที่เรียนจบรัฐศาสตร์
อืม
จะเป็นผู้ว่าในพวกนี้
ครับ
เป็นพระปกครอง คนเนี่ย ยังไงต้องได้ใจส่วนใหญ่ไว้บ้าง ให้มากก่อน
ครับ
ส่วนน้อยน้อย เราค่อยทำที่หลังก็ได้หรือไปทำลับๆเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ทำแล้วโอ้โหภาพ
ยิ่งใหญ่ออกมาที่สื่อ
ยิงช่องทุกช่อง ใช่
เป็นที่จับตามอง
ก็ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์พอสมควร
อืม ก็ต้องรับในจุดนี้ให้ได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกรณี อีกหนึ่งเคสที่เราหยิบมาถกธรรมกัน เพราะว่าคือเป็นเรื่องตอนนี้ ต้องบอกว่าในกระแสออนไลน์อ่ะหลวงพ่อนะครับไว
มีคนนี่ พูดถึงเณรแอร์ มีคนข้างวัดจะมาเนี่ย ห่างกันไม่เท่าไหร่ติดติดวัดเนี่ย
ครับ
ผัวไอ้ ผัวไปมีกิ๊ก
ตอนนี้ไม่มีกิ๊ก
อ่าก็เลยไปให้เณรแอร์เนี่ยทำเสน่ห์ ให้ผัวกลับ
อ๋อ ใช้ของ
เออแต่ผัวไม่กลับ เลยได้แอร์เป็นผัวคืนแล้วสองคืนไป
<laughs> อันนี้เป็นค่าวิชาครูไป
ค่าวิชาครู